ดูภาพแผนที่อากาศในเช้าวันนี้เลยถ้าอย่างนั้นเนาะแผนที่อากาศก็ทุกทิศทั่วไทยก็ขาวเป็นสีขาวไม่มีฝนตกหนักไม่มีนะครับก็ถือว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกทิศทั่วไทยมีฝนตกลงมาพายุนะครับฤดูร้อนลูกเห็บตกให้เห็น
อืม ค่ะ
มาสัปดาห์นี้ก็เป็นปกตินะครับ ทีนี้ผลอานิสงส์จากฝนที่ตกลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงปลายสัปดาห์ก็ทำให้ภาพถัดไปก็คือภาพของค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ภาคเหนืออากาศดีมากครับ นะอากาศดีมากนะครับถ้าดูตามนี้ก็คือสีเขียวสีฟ้าอากาศดีเลยแหละ
อืมค่ะ อีกแผ่นหนึ่งใช่ไหมคะ
ที่คุณรัญชีรัญชิดาบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าไม่มีฝุ่นแล้ว
ค่ะ
นะครับรักษาเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
อืม
เอาว่าให้มันเป็นจุดเริ่มต้นน่ะ ไม่ใช่เริ่มต้นเผาใหม่ ไอ้ที่มันดับไปแล้วก็ให้มันดับมอดไปกับฝนที่ตกลงมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้เผาอีกจุดอีกนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอบตเทศบาล
อืม
นะกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครกู้ภัยนะครับช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
รักษาพื้นที่สีฟ้าสีเขียวพื้นที่ป่าเขาลำเนาไพรทางเหนือเอาไว้ให้ได้ แต่ที่มันแย่ก็คือกทมนะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
อื
กทม
ม
แม้จะไม่มีสีแดงนะแต่ว่ามันก็มีส้มนะครับวันนี้ส้มเกือบทุกทุกพื้นที่เลยนะ มีเหลืองแซมเข้ามานิดหน่อยเหลืองก็อาการไม่สู้ดีส้มก็มีปัญหาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ในกทมดูจะมีฟ้าโปร่งคือถ้าดูนะพี่อยู่ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็มีลมนะไม่ใช่ไม่มีนะ
ค่ะ
ลมพัดปลิวใบไม้ไหวเลยอ่ะพัดแรงด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าค่าฝุ่นไม่ดีเลยกทมในเช้าวันนี้
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมบอกมาหน่อยอยู่พิกัดไหนพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เรื่องของฝุ่นคุณผู้ชมอยากให้ป้องกัน เพราะว่าคุณผู้ชมเองยังคงต้องออกไปใช้ชีวิตยังอยู่บนท้องถนนทั้งเรื่องของควันจากรถที่ปล่อยจากท่อไอเสียต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่มันพออากาศมันเย็นกลับมาเย็นอากาศมันนิ่งมันแห้งไง
ครับ อืม ครับ
ฝุ่นมันก็อย่างเหมือน
มันตายผ่อนส่งนะยอมรับเลยนะว่าว่าเรื่อง
โดน อ่าค่ะ
PM สองจุดห้า นี่มันตายผ่อนส่งทีเดียว
น่ากลัวมาก
มีคุณผู้ชมส่งข้อมูลเข้ามานะครับคุณธารา ไม่ใช่ธาราที่ขออภัยครับท่านผมไม่ได้ดูชื่อพี่เขาส่งมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ส่งมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อันนี้เป็นค่า เอ คิว ไอ ใช่ไหมคะพี่ถนอมสองร้อยยี่สิบเอ็ดเหรอคะพิกัดตรงไหนคะ
อืม
ของพี่สรันพัฒน์นี่ก็ส่งมาสองร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมคะอ๋อ
พัทยาพัทยาพัทยาชลบุรี นะพัทยา
แสดงว่าข้อมูลตรงกันกับพี่สรันพัฒน์เลยค่ะ
ถ้าอยู่ชลบุรีเหมือนกัน
อืม ค่ะ
วันนี้อากาศไม่ดีนะชลบุรีนะ
นี่ขอบคุณทีมงานนะคะที่ขึ้นให้นะคะ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยชลบุรีก็เป็นเมืองชายทะเลเนาะ
มันอยู่กับทะเลอะเนาะ
เออมันน่าจะมีลมเหมือนลมทะเล
ค่ะ
นะครับที่พัดได้นะครับแต่ว่า เช้านี้ไม่สู้ดีเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูโดยภาพรวมวันนี้นะครับตัวเลขที่มีการรายงานเอาไว้นะครับกองควบคุมคุณภาพอากาศกรมควบคุมมลพิษเนี่ยภาพรวม พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยพบค่าเกินมาตรฐานในจังพื้นที่จังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาคร สมุทรปราการจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีสมุทรสงคราม
ค่ะ
ประจวบปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจังหวัดเลยนี่ก็ตรงเป๊ะเลยนะที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับรายงานติดตามสภาพอากาศนะครับภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานสิบเอ็ดพื้นที่ตรวจได้ตั้งแต่ สิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคอีสานเกินค่าหนึ่งพื้นที่นะ สิบเจ็ดถึงหกสิบสาม ไมโครกรัมภาคกลาง สามสิบเจ็ดถึงเก้าสิบห้า ภาคตะวันออก สามสิบหกถึงเจ็ดสิบแปด ภาคใต้เกณฑ์ดีมากครับ ไปอยู่ภาคใต้บ้านเราดีกว่า ภาคใต้นี่จะรายงานมาทุกครั้งทุกปีทุกวันที่รายงานภาคใต้ไม่มีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะอากาศดี
นะ เอ
นะคะ
อ
ก็แต่ละภูมิภาคก็จะมีปัจจัย
แต่ร้อนนะภาคใต้เนี่ย
ค่ะร้อนชื้นไหมพี่หนอม
ร้อน ร้อนชื้น
อ๋อ
อืม
ค่ะแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันรวมถึงเรื่องของสภาพอากาศนะคะอย่างเช่น
ร้อนชื้นเหนอะหนะนะ
ที่มีส่งเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่หนอมประเทศไทยของเราก็ติดอันดับนะคะที่มีการรายงานเรื่องของค่าฝุ่นอันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกก็คือที่เชียงใหม่ประเทศไทยแล้วก็อันดับที่สามสิบก็คือกรุงเทพมหานครประเทศไทยเช่นเดียวกัน
วันนี้นะ
ใช่ค่ะเรียงกันเลยนะคะที่เป็น
อืม นะครับ
ค่าเกณฑ์ของ เอ คิว ไอ นะคะอืม
ครับแต่นี้ใจเห็นว่าโลกเขาทำสถิตินี่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายของเราเองตกลงว่าเชียงใหม่ลำดับที่
ลำดับที่ยี่สิบเก้าค่ะอยู่ที่แปดสิบแปดนะคะถ้าเป็นค่า เอ คิว ไอ นะคะ
กรุงเทพ
กรุงเทพอันดับที่สามสิบค่ะค่าเอคิวไอ
ยี่สิบเก้าสามสิบเลยอ่ะ
ใช่ค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่แปดสิบสอง
โอ้ติดกันเลย
ค่ะอันนี้คือวัดมาตรฐานของสหรัฐนะคะ เอคิวไอ
ครับ
ค่ะ